เอาละฮะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมพามาดู Isuzu D-Max 4 ประตูยกสูง สีดำเกียร์ manual เลยทุกคันนะครับ ใครหา D-Max 4 ประตูสีดำอยู่นี่คลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยนะฮะอาจจะเป็นคลิปที่ช่วยคุณตัดสินใจได้เลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมรวบรวมมาให้ 4 คันนะฮะเป็น 4 ประตูยกสูงทุกคันเกียร์ manual ทุกคันนะครับมีตั้งแต่ตัวหน้าใหม่นะครับ ตัวหน้า Stealth แล้วก็ตัวหน้าก่อนหน้านั้นก็มีนะครับ ก็ปี 16 17 มีหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไล่ดูทีละคันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีโฉมไหนบ้างสภาพเป็นยังไง ราคาเป็นยังไงนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านได้เลยนะครับสำหรับใครที่หา D-Max 4 ประตูสีดำอยู่นะฮะไม่ต้องหนีไปไหนเลยมาดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพื่อประกอบตัดสินใจได้เลยนะฮะเริ่มที่คันแรกนะฮะไปอย่างรวดเร็วว่องไวนะฮะไม่ให้เสียเวลาตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์เลยสำหรับตัว Isuzu D-Max 1.9Z ตัว All New นะครับรุ่นนี้โฉมปี 2021 นะครับ ซึ่งในโฉมนี้เนี่ยก็ยังวางขายอยู่บนโชว์รูมอยู่นะ เป็นหน้าปัจจุบันนะครับ เป็นโฉมปัจจุบันเลย ตัวนี้นะครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ สวยงามครับ คันนี้เลขไมล์ 15,000 โลนะครับ ราคา 719,000 บาทนะฮะ จะกำตังไปซื้อป้ายแดงทำไม ถ้าได้มือ 2 ราคานี้ สภาพนี้เลขไมล์เพียงแค่ 15,000นะครับ คันนี้มาดูสภาพเลยนะครับ นี่เลยสวยๆ clean ออปชั่นเดิมๆโรงงานนะครับ กระจังหน้าหล่อๆ เท่ๆ อย่างนี้นะฮะ นะครับล้อแม็กดีไซน์ใหม่นะครับ ขอบ 18 นะฮะ ยางปีเดียวกับตัวรถนะฮะ ปี 2021 นะครับ ตัวสีรถนะฮะ ก็สีเดิมๆนะครับ สีดำก็อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะตามการใช้งานนะ แต่ว่าคันนี้สภาพโดยรวมแทบไม่เจอรอยนะครับ นี่ครับ ในส่วนตัวกระจกมองข้างดีไซน์ใหม่ด้วย พร้อมไฟเลี้ยว LED เป็นขีดเส้นแบบนี้นะครับ คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปทำเองนะครับกันรอยมือจับประตูตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับ พร้อมตัวกันรอยเบ้ามือจับด้วยนะฮะ มีโลโก้ D-Max ตรงกลางนะครับ ภายในนะครับดับแรกเลยขอโชว์เลขไมล์กันก่อนนะครับ เปิดสวิตช์มาจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นี่เข็มดีดปึ๊กอย่างนี้นะครับ ตรงกลางเป็นตัวคอนโซลดิจิตอลนะครับนี่ฮะเลขไมล์15,550 โลโอ้โหไม่งั้นจะเป๊ะขนาดนั้นนะครับ ตัวพวงมาลัยฮะเป็น multifunction นะครับ มี cruise control มาให้หุ้มหนังอย่างดีแท้เดิมจากโรงงานนะครับ คอนโซลกลางนะครับ หน้าจอนี่มาพร้อมกล้องมองหลังเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ามาครบนะฮะแอร์บิดแอร์หมุนปกติ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual แบบ 6 speed นะครับ ตัวนี้นะฮะในส่วนของตัวเบาะนี่ต้องบอกว่าไฮไลท์ของคันนี้คือเบาะเลย เป็นเบาะดีไซน์ใหม่แล้วโอ้โหสภาพนี่รถใช้งาน 15,000นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย วิ่งแค่ 15,000นี่สภาพเบาะแทบไม่เคยใช้งานอยู่แล้วนะครับ ใช้งานน้อยเบาะนี่เป็นเบาะใหม่ ๆ เลย แทบไม่ยับไม่ย่นเลยดีกว่า ฝั่งคนขับก็อาจจะมีบ้างเนี่ยตรงเนี้ยนี่นิดหน่อย ที่เหลือนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องไปหาไม่เจอนะครับดูหลังคานะฮะนี่ถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยคราบยงคราบยันไม่มีไม่ต้องหานะครับสายมูจะไปเติมเอาเองก็ตามใจชอบได้เลยนะครับนี่ดูด้านหลังด้วยนะครับรุ่นนี้มีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยนะฮะเบาะหลังนี่โอ้โหสภาพนี้นะครับ จะกำเงินไปซื้อป้ายแดงทำไมนะฮะถ้าได้มือสองและสภาพนี้ราคานี้นะครับผมนะฮะนะครับเนี่ยด้านท้ายก็ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับมาจะดูคันต่อไปกันบ้างนะครับ ทีนี้มาที่ตัวหน้า Stealth กันบ้างอันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่ของเราเหมือนกัน นะครับกับตัว 1.9Z หน้า Stealth นะครับตัวนี้นะฮะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นในโฉมนี่ดูป้ายราคากันเลยนะฮะนี่ นะครับโฉมปี 18 นะฮะราคา 649,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ร่วมโปรรถโดนใจดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59% นะครับยาวสุด 7 ปี 2.99 เงื่อนไขลูกค้าต้องมีเครดิตและประวัติดีเท่านั้นนะครับแต่ว่าใครที่ไม่มีเครดิตไม่มีประวัติก็ไม่ต้องน้อยใจเราก็มีโปรอื่นรองรับท่านอยู่เหมือนกันนะครับผมตัวนี้เป็นหน้า Stealth หล่อๆอย่างนี้ไฟ daytime เท่ๆนะฮะกันชนหน้ามีสเกิร์ตมาให้จากโรงงานนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกครบถ้วนนะแท้เดิมหมดเลยนะฮะแต่ว่าคันนี้เนี่ยจัดทรงลงแม็กมาให้นะฮะเป็นแม็กแต่งขอบ 17 นะครับสภาพสวยๆนะครับตัวโลโก้ High Rider นะครับนี่กระจกมองข้างนะครับก็เป็นดีไซน์เดิมเนาะนะครับแล้วก็ได้ส่งตัวภายในมาดูภายในคันนี้กันหน่อยดีกว่า ก่อนอื่นโชว์เลขไมล์ก่อน คันนี้เลขไมล์ 79,000 นะลูกค้านะครับรถปี 18 ไมล์ 79,000 ใช้งานน้อยเลย ปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับคอนโซลกลางนะครับมีหน้าจอกล้องหลังครบถ้วนนะครับแอร์บิดแอร์หมุนปกติเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับรุ่นนี้เนี่ยเบาะของเขาเป็นเบาะผ้านะฮะวัสดุเป็นโพลีเอสเตอร์อย่างดีนะครับของแท้จากโรงงานไม่มียับไม่มีย่นไม่มีฉีกขาดนะครับใช้งานน้อยนะคันนี้นะครับเนี่ยดูแผงคอนโซลก็เท่ๆอย่างนี้มีโลโก้ Stealth ติดอยู่ด้วยนะครับมาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับเนี่ยเบาะหลังก็ ใหม่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับดูสภาพเบาะฮะนี่มุมกว้างหน้าตาอย่างนี้เลยแต่โฉมนี้ไม่มีแอร์หลังนะครับไม่มีนะแต่ว่ามีพรมกระดุมมาให้รอบคัน นะครับผม ด้านท้ายในตัวคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่ามีการติดตั้ง roll bar มาให้เรียบร้อยนะฮะมาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับให้ดูมุมกว้างหน่อยดีกว่านี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว 1.9 Z Stealth เนาะในโฉมปี 18 คันนี้นะครับก็สวยๆนะสวยๆสีดำก็เป็นสีเดิมโรงงานไม่เคยกลับสีมานะครับเราก็มาสปาขัดสีเก็บสีให้ใหม่ก็สวยงามแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับผมหรือว่านี่เลยนี่อันนี้เป็นรถเข้าใหม่เมื่อเช้านี้เลยกับตัว 1.9Z นะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเช่นเดียวกันในโฉมปี 2017 แน่นอนครับรถปี 17 จะเป็นรุ่นที่ฉลอง 60 ปี Isuzu นะครับสีดำ4ประตูยกสูงตัว 60 ปีตอนนี้หายากแล้วนะสภาพดีๆนี่ต้องบอกว่าต้องเฟ้นต้องหากันพอสมควรเลยแต่ว่าลูกค้าไม่ต้องไปเหนื่อยครับเราเหนื่อยแทนลูกค้ามาแล้ว นะฮะได้จัดเตรียมมาจอดไว้ตรงนี้แล้วนะตัวนี้ราคาเพียงแค่ 549,000 เท่านั้นเลขไมล์ 130,000 โลคันนี้ นะครับใครหาอยู่คันนี้ผ่อนสบายเลยได้4ประตูยกสูงนะครับไฟหน้าเดิมๆกระจังหน้าเดิมๆนะฮะไฟตัดหมอกมีครบนะครับสวยงามนะคันนี้นะครับสีเดิมโรงงานนะครับผมเดี๋ยวเราขัดสีเก็บสีให้ใหม่นะฮะรถเพิ่งมานะครับนี่หลังคาคันนี้เขาติดราวหลังคามาให้ด้วยนะของเก่าก็เท่ดีเหมือนกันนะครับนะฮะเดี๋ยวมาดูภายในกันเลยดีกว่านะตัวนี้นะฮะมาอย่างรวดเร็วว่องไว นี่ภายในดับแรกโชว์เลขไมล์กันก่อน นะครับเปิดมาตัวนี้ก็จะมีจอแสดงผลตรงกลางเช่นเดียวกันเลยนะครับ จะขึ้นมาเป็นปึ๊บๆเท่ๆอย่างนี้ 135,000 โลเท่านั้นนะครับสำหรับเลขไมล์นะครับรุ่นนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีให้ครบถ้วนนะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายก็จัดการได้เลย นะฮะคอนโซลกลางครับหน้าจอพร้อมกล้องหลังครับผมเป็นทัชสกรีนนะครับแอร์บิดแอร์หมุนปกติครับใช้งานง่ายๆตัวเกียร์เป็นแบบ6 สปีดเช่นเดียวกันนะฮะตัวเบาะก็วัสดุเดียวกันกับตัวคันเมื่อกี้เลยนะครับนี่เป็นโพลีเอสเตอร์อย่างดีเลยนะครับสภาพก็ค่อนข้างจะดูแน่นๆนะฮะอาจจะมีร่องรอยเนี่ยรอยยับนิดหน่อยเนาะตอนการใช้งานเนาะมือสองมันก็ต้องมีบ้างนะครับผมนอกจากว่าแกะไปทำใหม่ได้อีกเรื่องนึงแต่ว่าเราเน้นขายรถเดิมนะครับเราเน้นขายตามสภาพเดิมๆเพื่อให้ลูกค้าไว้วางใจและเห็นโครงสร้างไปเลยว่า รถมายังไงเราขายให้เห็นเลยว่ามันมาเดิมๆนะครับไม่มีการย้อมแมวกันนะครับเราขายกันอย่างจรรยาบรรณเซลล์นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะมาย้อมแมวกันแน่นอนนะครับนี่ครับดูภายในเลยนะครับด้านหลังก็ใหม่ๆ clean ๆอย่างนี้นะฮะรถทุกคันที่ผมขายนะฮะที่ร้านสนุกคาของเราตรวจสอบได้หมดนะครับเช็คเลขไมล์เช็คสภาพผ่านศูนย์บริการได้เลยใครดูรถเป็นนะฮะก็ดูได้เลยนะครับพาเพื่อนพาช่างมาดูก็ได้นะครับเรากล้าให้พิสูจน์ท้าพิสูจน์ได้เลยนี่ด้านหลังก็สวยๆอย่างนี้เนี่ยอย่างที่แจ้งนะครับรุ่นนี้มีฉลอง60 ปีติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับในโลโก้นี้จะมีเฉพาะรถปี 17 เท่านั้นนะครับของ Isuzu ไม่ว่าจะเป็นตัว Mu X หรือว่าจะเป็นตัว D-Max ก็มีโลโก้นี้เช่นเดียวกันนะครับมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วฮะลูกค้าอันนี้เผื่อใครกำลังหาตัวเครื่อง 3,000 อยู่ นะครับตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับนี่ให้ดูเลยนะฮะก่อนดูรถดูราคาก่อนนี่เป็นตัว 3.0 Z Prestige โฉมปี 16 นะฮะราคา 610,000 บาทกลมๆเป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ลูกค้าได้เครื่อง 3,000 เผื่อใครต้องการเครื่องใหญ่ก็ตัวนี้เราก็มีรองรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการเครื่องใหญ่เช่นเดียวกันนะครับกำลังเหลือๆนะฮะตัวนี้เนี่ยออกมาตีกับตัว Revo 2.8 เลยนะครับกำลังพอกันนะใช้งานได้ทั่วถึงแล้วก็ขึ้นเขาลงเขาบรรทุกหนักบรรทุกเบาก็เอาอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับตัวไฟหน้าของเขา 3.0 เขาเป็นดีไซน์ใหม่นะเป็นรมดำนะครับก็จะดูหล่อๆเท่ๆอย่างนี้ นะฮะไฟหน้าไปแล้วมาดูกระจังหน้าหน่อยนี่ โครเมียมเท่ๆเดิมๆนะครับไฟตัดหมอกติดตั้งให้จากโรงงานครบถ้วนนะครับผมล้อแม็กแท้เดิมโรงงานขอบ 18 นะครับตัวนี้นะฮะหล่อเท่เลยนะฮะมาดูข้างในกันหน่อยดีกว่า นะครับ นี่ข้างในก็เท่ๆอย่างนี้เลยนะครับนี่สภาพภายในก็สวยงามนะครับตัวนี้ รุ่นนี้จะเป็น push start นะครับแต่ผมจะกด push start สัก2ทีให้ลูกค้าดูเลขไมล์กันสักหน่อยหนึ่งนะครับ คันนี้เลขไมล์สวยนะครับ ยังไม่แตะแสนโลนะบอกเลย นะครับ 91,000 โลนะครับผมสำหรับตัว 3.0 คันนี้นะ 610,000 บาทนะครับนี่คอนโซลกลางสวยๆนะฮะหน้าจอ touch screen นะครับพร้อมกล้องหลังที่สำคัญมี navigator มาให้มี map ให้ นะครับ Air Auto โอ้โหรุ่นนี้เท่ๆนะฮะเกียร์ธรรมดาตัวนี้เป็น5 speed นะเครื่อง 3,000 จะเป็นเกียร์5 speed นะครับผมแล้วก็กุญแจตัวนี้จะเป็น smart key แบบนี้นะครับจะไม่ต้องบิดต้องไขแล้วมี push start อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็รุ่นนี้ได้เป็นเบาะหนังนะฮะลายคาร์บอน Kevlar แบบนี้เลยเป็นเบาะหนังเท่ๆนะครับ นี่เลยมุมกว้างก็หน้าตาอย่างนี้นะครับด้านท้าย ดูกันต่อเลยนะครับด้านท้ายก็สวยงามครับตัวนี้ นะฮะใหม่ๆสวยๆนะครับสำหรับตัว D-Max 4 ประตูคันนี้นะครับคันนี้ฮะมาให้ชมกันแล้วทั้งหมด4คันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว D-Max 4 ประตูของเรานะฮะมีให้เลือกหลายโฉมเลยแล้วก็ใครที่ต้องการนะครับจะเข้ามาดูรถจริงนะครับมาทดลองขับก็มาได้ที่ร้านสนุกคาร์นะครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับอยู่ที่ถนนร่มเกล้านะครับมาได้ทุกวันเลยนะครับหรือว่าจะติดต่อผมที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ083 824 6569นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็ฝากกันได้ประมาณนี้นะฮะแล้วใครหา D-Max 4ประตูสีดำอยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยโอกาสหน้าเจอกันใหม่ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะฮะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ